ทำจมูกมาก็สวยอยู่นะ แต่ยังดูรู้ว่าทำก็เลยอยากมาแก้ให้สวยขึ้น แต่จับไม่ได้ว่าทำ Dmor Focus วันนี้ค่ะเป็นเคสของคุณจิ๊บ คุณจิ๊บทำจมูกมาจากที่อื่นทำมาได้ 4 ปีแล้ว เป็นซิลิโคนแล้วก็รองปลายด้วยกระดูกอ่อนหลังหู เคสเนี้ยค่ะ ถ้าดูเผินๆก็ดูว่าสวยขึ้นทรงไม่ได้แย่ แต่ว่าคุณจิ๊บเองเขาทำงานในวงการแพทย์นะ ก็สายตาแบบเฉียบคมมากเลย เน้นความเนี้ยบ เจ้าตัวเองเขาก็เลยรู้สึกว่าทรงมันยังดูแข็งไป รู้สึกว่าตรงช่วงหัวตาสูงไปนิดนึง แล้วก็จมูกมันยาวกว่าหน้าเขาทำให้หน้าดูมีอายุ พอมาประเมินมาตรวจกันจริงๆเนี่ยมองในหน้าตรงเห็นขอบของซิลิโคนอยู่พอสมควร มันทำให้มันยังพอรู้ว่าทำประเด็นสำคัญหมอมี trick ให้ด้วยนะว่าดูยังไงทำเห็นเงาตกกระทบตรงกลางนี้ไหมเป็นเส้นเดียวอยู่ midline ของหน้าเลย ซึ่งจมูกแท้จะไม่มีแบบนี้นะ แต่ถ้าทำมามันจะเห็นเป็นเส้นตรงอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้เหลาให้เนียนๆเนียบๆนะ ถ้าดูในมุมเงยก็จะเห็นว่ารูจมูกไม่เท่ากัน มุมนี้ ก็จะรู้สึกว่า ทรงค่อนข้างแข็งทำให้หน้าดูดุ ถ้าดูมุมข้างกันก็จะเห็นว่าช่วงหัวตาตรงเนี้ยจมูกนะดูธรรมชาติไม่ธรรมชาตินะคะ คนเอเชียเนี่ยมันจะต้องมี curve หน้าผากแล้วต้องมี curve เข้ามานิดนึงไม่ได้แบบมาสันแล้วปีนถึงคิ้วอย่างนี้เลย ตรงนี้มันขาด curve ธรรมชาติ แล้วองศาของจมูกอันนี้ค่อนข้างแข็งที่สำคัญมันเรียบแปร่เป็นแท่งลงไปเลย แล้วพอช่วงปลายปลายมันตัดเลยเพราะฉะนั้นภาพรวมออกมาก็เลยทำให้หน้าดูแข็ง เคสนี้นะสิ่งที่หมอเข้าไปแก้ก็คือปรับออกแบบแล้วก็เหลาให้ smooth เนียนขึ้นรับกับหน้ามากขึ้น การแก้เนี่ยมันไม่ใช่การลดความโด่งนะ ยังต้องทำให้โด่ง แต่จะต้องรู้ว่าโด่งจุดไหนและจุดไหนจะต้องลดต้องเพิ่ม จุดไหนต้องสร้าง curve ธรรมชาติให้เขา มาดูในหน้าตรงกันก่อนหลังจากที่เราปรับให้แล้วนะคะ ก็จะดู smooth กลมกลืนดูเป็นจมูกเขาเองและไม่มีเส้น midline ตรงกลางที่ทำให้รู้ว่าทำจมูกมาด้วย ถ้าดูในมุมเงยก็จะเห็นว่าพอเราปรับนะรูจมูกก็ดีขึ้นด้วยตรงขึ้นด้วยมุม 45 ก็จะเห็นว่าไม่ดุแล้วนะ soft ลงแล้ว มุมข้างอันนี้ก็จะเห็นชัดเลยนะคะ จากหน้าผากมามี curve ธรรมชาติเข้ามา แล้วก็จมูกจะถูกปรับองศาขึ้นมา ก็จะดู soft และไม่แข็งแบบเดิมและปลายมีความพุ่งมากขึ้นกว่าเดิม ไม่ตัดแบบเดิมแล้ว แต่ว่าเป็นพุ่งที่ยังละมุนอยู่ เคสนี้ทำออกมาหลังแก้ก็คุณจิ๊บชอบจมูกใหม่มาก รู้สึกว่าเป็นธรรมชาติที่แบบเขาตามหาเลยรู้สึกว่ารับกับหน้าหน้าเด็กลงแล้วก็ดู soft ลงไม่ดุแบบเดิมแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวดูในคลิปกันค่ะ
ฝากติดตามสาระศัลยกรรมของดีมอกับซินดี้ Dmor Clinic ด้วยนะคะ